สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มรถบ้านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ตั้มรถบ้านมีของเด็ดมานำเสนออีกแล้วครับผม อของเด็ดของเราวันนี้คือ Hyundai Grand Starex วี ไอ พี Hyundai Grand Starex วี ไอ พี เป็นตัวท็อปสุด ท็อปสุดตารางของ Hyundai เขาเลย นะฮะ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห ปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบห้า ก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนจับตามองหาหาใช้อยู่กันพอสมควร เนื่องด้วยปี ก็ กำลังดีนะครับผม ภายในด้วยลายไม้ด้วยอะไรก็จะเป็นพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับผม นะฮะ อ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลองมาดู Hyundai Grand Starex วี ไอ พี คันนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับ สีดำโรงงานนะฮะ สีดำโรงงานก็รู้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่รถที่ได้มาเนี่ยนะฮะ ก็ เป็นสีดำซะส่วนใหญ่ สีดำสีขาว สีน้ำตาลนะฮะ ตัวนี้มาเรามาดูภายในกัน นะครับ ภายในก็จะประกอบด้วยเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็น เป็นเอกลักษณ์ของ Grand Starex เขาอยู่แล้ว จะเป็นเบาะเขาเรียกทรงหุ่นยนต์นะครับผมก็จะเป็นลงมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยครับเบาะเรียบร้อยรถสวยนะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะคันนี้ประตูประตูเป็นประตูสไลด์ ไม่ไฟฟ้านะครับประตูสไลด์ไม่ไฟฟ้าแต่เป็นประตูดูดนะครับประตูดูดติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ พวกนี้จะเป็นกรอนกรอนดูดของส่วนใหญ่จะเป็นกรอนดูดที่เป็นกรอนดูดญี่ปุ่นก็อาจจะมาอย่างเช่นกรอนที่เขามาใส่ก็จะเป็นพวกกรอนโตโยต้าอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยครับแต่แต่รางประตูคันนี้ค่อนข้างลื่นถือว่าลื่นเลยฮะเนี่ยฮะก็ เนี่ยครับปิดแค่เบาๆจริงๆแทบจะเหมือนไฟฟ้าเลยปิดเบาๆลงไปปุ๊บ เนี่ยฮะมันก็จะดูดลงไปนะครับผมประตูดูดอ่ะเดี๋ยว sample ให้ดูอีกที นะครับผมเนี่ยฮะ ดูความแตกต่าง ปึ๊บปิดแค่เบาๆประมาณนี้ก็เป็น soft touch ได้ดีครับประตูดูดนะฮะอ่ะมาดูด้านหลังนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับบ่งบอกความเป็น Grand Starex วี ไอ พี ก็จะบอกชัดเจนนะครับผม Grand Starex วี ไอ พี นะฮะตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังสี่จุดมีกล้องถอยนะครับผม อ่ะ ขอบอกนิดนึงคันนี้ทะเบียน ทะเบียนป้ายทะเบียนนะครับไม่ได้ให้ป้ายนี้เจ้าของเดิมขอคืนนะฮะเนื่องจากเป็นป้ายประมูลเขาเก็บเอาไว้นะครับผม อ่ามาดูด้านหลังกันด้านหลังก็จะเป็นเบาะแบบ สไตล์ วี ไอ พี ครับพับได้เอนหลังได้นิดนึงนะครับเอนหลังได้จากเดิมประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ องศานะครับผมเดี๋ยวปรับให้ดู เนี่ยฮะประมาณนี้ ถ้าเป็นรุ่นดีลักซ์ก็จะเป็นลักษณะหลังตรงปรับไม่ได้ แยกแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ หกสิบ สี่สิบ เลื่อนหน้าหลังได้เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยฮะ พอเลื่อนหน้าหลังเลื่อนเลื่อนเดินหน้าถอยหลังก็จะได้พื้นที่วางของไว้พอสมควรนะครับ อ่า โอเคคันนี้ลืมบอกไปนะครับผมออกห้างมาเลยก็จะมี ม่านมาให้รอบคันม่านชุดเนี้ย กำเนิดคู่ตัวกับรถเข้ามาเลยนะฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีติดกับ Grand Starex VIP มาเลยตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผม ก็จะมีม่านมาให้รอบคันนะครับผม อ่ามาเรามาดูในส่วนของด้านในนี้กันข้างนี้นะครับ โอเค เป็นประตูเลื่อนมือแมนนวลทั้งซ้ายและขวานะครับมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับผม ภายในจะประกอบด้วยคอนโซลนะครับคอนโซล คอนโซลนี่ก็ อ่าโอเคเป็นลายไม้ ลายไม้ดำนะครับลายไม้ดำถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นลายไม้ที่มันเป็นสีน้ำตาลสีอ่อนกว่านี้นะฮะมีโลโก้บ่งบอกความเป็น Grand Starex ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดจอสไลด์ไฟฟ้านะครับผม อ่าตัววิทยุเดิมเดิมติดรถมาก็จะเป็น Kenwood นะครับเนี่ยฮะ ประกอบด้วยคอนโซลเนี่ยประกอบด้วยชุด power outlet นะครับชุด power outlet มีให้ครบนะครับผม อ่าอันนี้เป็นต่อ เอ วี in ก็คือ อ่าสัญญาณจากภายนอกเข้าไปที่จอ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ในส่วนของจอกันนะครับ ปึ๊บ อ่านี่จอเป็นสไลด์ไฟฟ้านะครับผม ดูดีครับจอของฮุนไดแท้มาเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงไว้ก่อน อ่าจอเป็น รับภาพสัญญาณจากเครื่องเล่น Kenwood นะครับผมอันนี้ใส่เป็น ดี วี ดี เอาไว้นะฮะ ก็ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับผมส่วนชุดนี้ก็จะเป็นเบาะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับผมเอนหลัง เอนหลังไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับก็จะเป็น เอนหลังขึ้นลงนะครับผม ปรับน่องนะครับ ปรับน่องยกน่องขึ้นนะครับผม ทั้งซ้ายและตัวทั้งตัวซ้ายและตัวขวานะครับ ส่วนตัวเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็จะมี อ่าที่ว่าแยกได้นะครับผมก็จะมีชุดเท้าแขนมาให้ ถ้าเป็น Deluxe ไม่มีนะฮะ Deluxe ไม่มี ก็จะมีเนี่ยเป็นที่วางแก้ว วางแก้วน้ำได้นะครับ ค่อนข้างที่จะหรูหรานะครับผม นะฮะ อ่า ส่วนเก๊ะนี่ก็จะเรียกเป็นเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แต่ไม่ได้แบบแบบเป็น soft close นะฮะปึ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งลงมาเป็นปุ่มกดไฟฟ้านะครับผม อ่า โอเค เรามาดูในส่วนของ cockpit ด้านคนผู้โดยสารกัน cockpit ด้านผู้โดยสารนะฮะ วันนี้แดดดีนะครับผม อ่า โอเค มา เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงนะครับ โอเค ด้านหน้าที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมี อ่า จอ จอเปลี่ยนใหม่นะครับ จอเปลี่ยนใหม่เป็นจอของ Kenwood นะครับผม มี Navigator อ่า ตัวนี้ก็จะเล่นในส่วนของอาจจะกึ่ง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  Android นะฮะ อ่า โอเค ก็จะมีคู่มือ คู่มือ Book Service มีมาให้ครบนะฮะ มีมาให้ครบ เหมือนเดิม กุญแจสำรองมีครบนะครับผมสัตว์อยู่ที่สตาร์ทอยู่หนึ่งหนึ่งดอก อันนี้หนึ่งดอกนะครับผมนะฮะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม อ่า โอเค ในส่วนของแอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual นะครับผมนะฮะ ทีเนี้ยในส่วนของข้อแนะนำนิดนึงไหนๆก็อธิบายนะครับ เรื่องเรื่องรถฮุนไดเนี่ย คันนี้เดิมทีเนี่ย พวงมาลัยเนี่ย แทบจะไม่มีรอยถลอกเลยจริงๆแล้วนะฮะ ด้วยความที่ บางทีบางท่านนะครับ มีความเข้าใจว่าการสวมปลอก ปลอกหุ้มพวงมาลัยเนี่ย ไว้ก่อนจะทำให้พวงมาลัยมันสึกหรอน้อยลง แต่คันนี้ เดิมทีหุ้มปลอกมาแล้วตัวผมเองเนี่ย แกะปลอกไปเนื่องด้วยเนื่องด้วยนะฮะ ปลอกหุ้มพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นลักษณะของ พี วี ซี พี วี ซี ผ้า แล้วเราก็เป็นเป็นวัสดุที่ค่อนข้างแข็งนะฮะด้านในมันค่อนข้างแข็งพอหุ้มลงไปแล้วปุ๊บเนี่ย วัสดุเนี่ยมันจะกัดกัดหนัง กัดหนังอาจจะทำให้หนังถลอกเนี่ยฮะ จริงๆแล้วมันจะเป็นรอยถลอกนิดๆนะครับแต่รถเนี่ย มันไม่ช้ำแต่คือว่าด้วยความที่ว่าเอ่อด้วยความหวังดี ของแต่ละบุคคลนะฮะใส่ปลอกกันไว้กลัวเบาะพวงมาลัยถลอกนะครับผมอืม ก็เลยทำให้มันเกิดรอยเกิดอะไรได้แต่คันนี้ได้ของเดิมครับพวงมาลัยเป็นหนังแท้นะฮะหุ้มหนังแท้อ่าเลขไมล์นะครับอยู่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนะครับไมล์แท้นะครับผม อ่าจะประกอบด้วยก็ความเป็นท็อปสุดก็มีครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับผม นะฮะ อืมชุดนี้มีไฟนะครับผม อ่า มีทั้งผู้โดยสารและคนนั่งนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกัน นะฮะ ไหนๆก็ติดเครื่องไว้แล้วก็ติดเครื่องไว้เลยนะครับผม อ่าโอเค ทีนี้นะครับในส่วนของ Hyundai H วัน ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับ เครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับผมเป็นรถที่ รูปทรงใหญ่ นะครับแรงม้าดูอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าแรงม้าเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเนี่ยถามว่าเยอะไหมจริงๆก็ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยเหมือนในรถยุคเก่าๆแต่แรงบิดของเขาค่อนข้างเยอะ แรงบิดของเขาส่งผลให้ในช่วงของการเดินทางการบรรทุกในตัวรถนะครับผู้โดยสารเต็มคันสามารถออกตัวได้ตอบสนองได้เร็วขึ้นและไวขึ้นนะฮะเครื่องยนต์ เอ สอง ทีนี้เราจะก็ก็จะบอกกันในทุกๆคลิปนะครับว่าดูยังไงเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับอย่างเช่นก็จะเป็นดูท่อทางเดินน้ำจะเขียนชัดเจนนะครับว่า เอ สอง นะฮะ อ่าจะเขียนว่า เอ สอง ชัดเจนนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มน็อตอะไรเดิมหมดนะฮะตรงนี้ขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับผม เนื่องจากรถทุกคันเนี่ยฮุนไดเนี่ย มันเป็นรถบ้านใช้งานมาอาจจะมีการเก็บสีเก็บอะไร ในส่วนของริ้วรอยน็อตฝากระโปรงเนี่ยฮะ ฝากระโปรงมันจะเป็นรอยรับค่อนข้างรับสะเก็ดหินค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องต้องมีการถอดเก็บเก็บสีนะครับอย่างเช่นสีริ้วรอยของฝากระโปรง แต่หลักๆเราจะดูยังไงว่ารถชนหรือไม่ชนนะครับดูแก้มนะฮะแก้มไม่มีรอยถอดนะครับสาระสำคัญของฝากระโปรงเนี่ยก็คือว่าโอเคละสีถ้ามีการเก็บแล้วนะครับอาจจะมีการถอดเพราะว่าถ้าเกิดรถรถเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ถอดฝากระโปรง แล้วทำสีไปเนี่ยมุมมองของช่างมุมมองของช่างในการมองสีเนี่ยมันจะทำให้สีเพี้ยนต้องถอดมาพ่นสีถึงจะเหมือนนะครับทีนี้ในการถอดไปแล้วเนี่ยก็ทำยังไงให้มันเนี้ยบก็คืออย่างที่บอกครับเราเก็บ เก็บให้ดูดีดีกว่าดีกว่าปล่อยให้มันเป็นรอยสะเก็ดหินรอยอะไรนะฮะอย่างว่าครับรถไซส์นี้เป็นรถที่หน้าหน้ามันค่อนข้างใหญ่ หน้ามันค่อนข้างใหญ่นะฮะก็คือพอเราหน้าใหญ่อย่างเงี้ยเวลาขับไปเดินรถเดินทางไกลเนี่ย มันอาจจะเดินโดนสะเก็ดหินโดนอะไรได้ค่อนข้างง่ายนะครับผม นะฮะแต่คันนี้การันตีไม่มีชนนะครับผมการันตีไม่มีชนนะฮะ อ่าทีนี้ในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ตัวนี้เป็นแม็กคู่ตัวนะครับผมคู่ตัวของ Grand Starex VIP เลยนะฮะ ซึ่งในกลุ่มคนที่เขาใช้อยู่เนี่ยบางคนก็จะหา หาลายนี้เพราะว่าเรียกว่าสวยครับเรียกว่าสวยคู่ตัวกับมันเลยอ่าได้ยางใหม่นะครับยางค่อนข้างใหม่นะฮะยางปี อ่าคันนี้ยางปียี่สิบสองนะครับผมยี่สิบสองอ่าเดี๋ยวดูนี้ดูดูดูเบอร์ยางที่อันนี้ดีกว่า อ่าเนี่ยครับยางปียี่สิบสองนะครับผมนะฮะ อ่าลืมบอกไปเลยไฮไลท์คันนี้นะครับผม คันนี้อัปเกรดช่วงล่างแล้วนะครับอัปเกรดช่วงล่างแล้วเป็น เอ่อของ Profender นะครับช่วงล่างชุดล่างเป็นของ Profender นะฮะ Profender เนี่ย รุ่นนี้ผลิตให้กับฮุนไดเลยมีขายเฉพาะที่ศูนย์โชว์รูมฮุนไดเท่านั้นถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสเข้าไปในโชว์รูมเนี่ยจะเห็นชุดเนี้ยโชว์เลย โชว์อยู่ในตู้โชว์ของเขาเลย เอ่อราคาก็ ไม่ไม่ถูกไม่ถูกถามว่าดีไหมดีดีกว่าเดิมเยอะเลยด้วยความที่โช้ค standard ของ Grand Starex เนี่ยมันเป็นโช้คที่เซ็ตมาค่อนข้างนิ่มนุ่มนวลละนะฮะนุ่มนวลในระดับหนึ่งนุ่มนวลกว่า Deluxe เพราะว่าตัวนี้มันกำเนิดมาเป็นเจ็ดที่นั่งนะฮะเจ็ดที่นั่ง อ่าพอมาอัปเกรดเป็น Profender จะได้ความนุ่มหนึบนะฮะมากขึ้น นะฮะ ก็สรุปว่าช่วงล่างคันนี้ค่อนข้างนวลเลยล่ะค่อนข้างนวลทีนี้นะฮะย้ำกันอีกรอบหนึ่งย้ำกันอีกรอบหนึ่งคันนี้เป็น Grand Starex เจ็ดที่นั่งไม่ใช่ Deluxe นะฮะ Grand Starex เจ็ดที่นั่ง Deluxe เป็นสิบเอ็ดที่นั่งต่างกันก็โดยที่เราบอกก็เห็นบอกโดยชัดเจนแล้ว ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนจะเป็นป้ายจริงๆแล้วป้ายถ้าไม่ใช่กราฟิกเนี่ยจะเป็นป้ายขาวดำป้ายขาวดำก็คือรถเก๋งนั่นแหละครับเป็นป้ายขาวขาวดำนะฮะ ส่วนคันนี้ทะเบียนนะฮะเจ้าของขอคืนนะครับไม่ได้ให้นะฮะเป็นป้ายป้ายประมูลทางเขาเก็บไว้เป็นสมบัติได้นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับนำเสนอกันเลยพูดพร่ำทำเพลงโม้กันมาเยอะแล้วนะฮะราคาที่นำเสนอวันนี้นะครับผมอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงครับไม่แพงปีสิบห้านะฮะ อ่าราคาอีกทีนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ชั่วโมงนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งขายแพงนะครับอยากให้เพื่อนๆ แฟนคลับนะฮะได้รถดีๆไปใช้นะครับผม จัดไฟแนนซ์ก็ได้เต็มตลอดแหละได้เต็มตลอดเราพยายามขายไม่ให้สูงกว่าราคากลางที่เขากำหนดนะครับผม เรื่องจัดไฟแนนซ์มีดอกเบี้ยพิเศษมีอะไรมีให้พบอัดอัดอัดกันให้เต็มนะครับอัดกันให้เต็มนะฮะไม่ต้องห่วงสบายใจได้ซื้อรถกับเราเนี่ย พยายามหาสิ่งที่ดีให้สุดให้กับ ลูกค้าหรือผู้ซื้อหรือเพื่อนๆนะฮะ อ่าทีนี้นะครับผมสนใจคันนี้นะครับผม โทรหาตั้มรถบ้านได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ อีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับคิดถึงตั้มรถบ้าน คิดถึงฮุนไดคิดถึงตั้มรถบ้านนะครับผมส่วนคันนี้นะครับผม สนใจรีบโทรมาเลยรีบโทรมาเลยนะครับผมราคาพิเศษแล้วมาเร็วไปเร็ว Grand Starex นะครับผม นะฮะ คอนเซปต์ของช่องเราเลยนะครับ ลูกค้า ซื้อไปใช้ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับผม ซื้อไปใช้ฮะมาตรฐานตั้มใช้ยังไง เพื่อนๆเอาไปใช้อย่างนั้นได้เลยนะครับ เอาไปพร้อมใช้เลยนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องรถดี Channel ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับมาดูแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ